ฮะ มันลบ
หือ พ่อบ่
พอเพิ่นเฮ็ดเฟซใหม่บ่
อืมเปลี่ยนไปเลยดอก
ชื่อลูกเพิ่นติบ่
เปลี่ยนอะไร
ท้าวอิหยังบุญ
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดซะเองเพิ่นนั่นแหละท้าวบุญโฮม
<laughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณภาษาอังกฤษอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ
เออ ชื่อ
ขอบคุณมากมายค่ะ เฮ้ เย่เย่เย่สวัสดีค่ะ เย้ <laughs> Hi แม่น้องแซมว่าบ่เป็นดอกเด้อค่ะเด้อ
ฝรั่ง
อืม ขอบคุณมากมายค่ะ ที่แวะมาขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายเป็นเพื่อนกันเด้อค่ะ แม่น้องแซมก็บ่มีเพื่อนดอกค่ะ แวะมาก็ดีใจแล้วเนาะค่ะเนาะยังทำงานอยู่เด้อค่ะ Hi I love you รักกันไว้เนาะพี่น้องดีกว่าชังกัน
เขามีลูกออกมานำบ่
ภาษาอังกฤษแบบว่าเราเคยไปคอมเมนต์เพิ่นเพิ่นเป็นคนฝรั่งอยู่ประเทศนอกพู้น
อ๋อ
เราก็จำได้เนาะเวลาเพื่อน มา ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษเด้อค่ะ ที่อยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ อยู่ในประเทศต่างประเทศทุกท่านทุกคนที่เป็นเพื่อนกันเนาะค่ะเนาะ มีมิตรไมตรีต่อกันเนาะค่ะ เพิ่นคอมเมนต์ก็ดีใจแล้วบ่ว่าอยู่ไสอยู่ไสอยู่ต่างประเทศหรือนอกประเทศเนาะค่ะเนาะหรือว่าในประเทศ เราก็เป็นเพื่อนกันเนาะค่ะ ให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ยอันนี้ข่อยเนาะ ข่อยขึ้นอยู่ซุหม้อง เป็นจั่งใดน้อทางนั้นกลางวันหรือกลางคืนเนาะจ้ะเนาะ กลางคืนหรือกลางวันเนาะค่ะเนาะ ทางนี้ก็3 ทุ่มแล้วล่ะจ้ะ2 ทุ่ม3 ทุ่ม2 ทุ่มพี่น้อง2 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันดึกดอกจ้ะ จ้าขอบคุณใจกดกอดจ้าจากคนภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะที่อยู่ต่างประเทศที่เป็นเพื่อนกันเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจกันเรื่อยมาเนาะค่ะเนาะในคลิปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณขอบพระคุณค่ะใจกดกอดเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะใจกดกอดเฮ็ดจั่งซี้บ่ จั่งซี้บ่พี่น้องแม่น้องแซมเฮ็ดถูกบ่ รึจั่งซี้ <laughs> ใจกดกอด love ๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะยังทำงานอยู่เด้อค่ะ ยังบ่ทันเลิกงานเลิกการลูกชายก็ทันละมาแต่เล่นอยู่พี่น้องจ้า แม่นเฮาสิเว้ากันบ่ฮู้เรื่องก็ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะค่ะเนาะ เราเป็นชาวยูทูบเบอร์เนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความสมหวังเด้อค่ะ ทำคลิปทำช่องก็ขอให้ปังๆเนาะค่ะเนาะ FC เยอะๆ
อืมอืมอืม
ขอบคุณ2 ล้านดวงตาเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดเลิฟกดดวงใจให้แม่น้องแชม ตก38ครึ่ง ขอบคุณมากมายที่ยังอยู่ด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ แม่น้องแซมก็เว้าบ่เก่งเด้อค่ะ คันภาษาแม่น้องแซมยังเว้าบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เว้าภาษาบ่ค่อยอันนี้ปานใดบ่ค่อยรู้เนาะค่ะเนาะ แต่เว้าภาษาอีสานบ้านเฮา ภาษาไทยก็เว้าตกแน่เด้อพี่น้อง ได้แต่ภาษาบ้าน เฮาพู้นล่ะบ้านนอกบ้านนาพู้นล่ะ ก้มๆเงยๆยังทำงานอยู่เนาะค่ะเนาะ เปิดตาไว้เป็นเพื่อนขอบคุณมากมายเด้อค่ะ ที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันเนาะค่ะเนาะ